วันนี้พาไปดูเขาทำหมันทำหมันหมา
ทำหมันสุนัขฟรีกับโครงการ Save Life เพื่อสัตว์ยากไร้ เดือนละครั้ง
โดยท่านสสสฤษดิ์บุตรเนียร
ร่วมกับทีมสัตวแพทย์และจิตอาสา โครงการซอยด็อก
เมื่อวานเราคุยกับคุณลุงสสไปแล้วเนาะเราก็เลยมาดูว่าทำจริงไหมแล้วก็น้องหมาที่จะมาทำเนี่ยประมาณกี่ตัวลุงหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวลุงหน่อยพาดูหน่อย
หมาเนี่ยเป็นสุนัขจรจัด
ที่เขาไปยิงมาใช่ไหม
ไปยิงมาไปยิงไปยิงยาสลบนะการยิงยาสลบเนี่ยต้องเป็นมืออาชีพนะเพราะยาสลบเนี่ยคนธรรมดาจะอยู่ในครอบครองไม่ได้ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้แล้วขอใบอนุญาตมาไปจับมาแต่เมื่อวานนี้แหละ
แล้วหลังจากผ่าตัดเนี่ยแผล
เขาเย็บไหมละลาย
แผลของเขา อ๋อเย็บไหมละลายคือกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติได้เลย
เออ โอ้ใช่ครับใช่คือขยะก็ต้องเก็บเป็นวัตถุสกปรกกันไม่ได้เด้อ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองแกล้งทิ้งขยะ
ดูแลความเรียบร้อยหน่อย
มีขยะให้แกล้งทิ้งไหมดูสิแกจะคิด
ขยะใช่ไหม
จริงนะตั้งแต่แบบไปเจอแกทุกที่อ่ะถ้าเห็นขยะไม่ได้จะทำอะไรอยู่ต้องเก็บก่อนแต่ประเด็น
ใช่ใช่ใช่ต้องเก็บก่อน
ไม่ชอบขยะ
นะไม่ชอบขยะ
ล็อตนี้ประมาณกี่ตัวคะ
วันละสองร้อยตัวอย่างวันนี้ไปจับมาอีกสองร้อยใช่ไหมครับอย่างวันนี้วันนี้ก็ทำมันพรุ่งนี้โอ้คุณหมอเป็นสิบเลยนะฮะสัตวแพทย์เป็นสิบอันนี้หมาของหนูเหรอ
โอ้ โอ้ ดีค่ะ
จะมาทำหมันใช่ไหมครับ
พี่เขาก็เคยมาทำเขาเลยแนะนำให้หนูมา
อ๋อ
อ๋อดีจังเลย
ถ้าถ้าปกติเท่าที่เราทราบเนี่ยพอไปทำที่คลินิกสัตวแพทย์เนี่ยประมาณกี่ตังค์ครับ
พอดีวันนี้ก็ ก็ประมาณห้าหกพันตามน้ำหนัก
ทานข้าวไหมยังมีข้าวกับปลาเนาะกันนะทานข้าวทานน้ำทานปลากันโอ้เยี่ยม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 
พาหมามาทำหมันได้กินข้าวฟรีด้วย โอ้ยเป็นแฟนคลับสส
แล้วทีนี้เขาทำทุกเดือนเนาะตั้งแต่มกรามา จนถึงวันเนี้ยเดือนตุลาก็สิบเดือนละ พื้นที่ของโรงเรียนสายมิตรการที่มูลนิธิก็ทำเพื่อสังคมอะเนาะไม่มีแสวงหาผลประโยชน์ใดๆซึ่งคุณหมอมาก็จิตอาสาเกือบห้าสิบคนทีมงานอะ
อืม โอ้ ปัญหาเนี่ยคนที่ลงทะเบียนไม่เป็นสามารถ walk in มาได้ไหม
ได้ได้นี่ฮะทุกคนก็บอกแก
เห็นเคสนี้นะคือลุงเขาบอกว่าเขาลงทะเบียนไม่เป็นก็เลยขับมาเลยแต่อาจจะต้องทิ้งหมาไว้พัก
ใช่ ใช่
เหมือนจับมาวันนี้เออพักหนึ่งคืน
ใช่ เนี่ย
แล้วค่อยมารับ
ทีนี้อันนี้เป็นงานจิตอาสา
เหมือนขัดเกลาจิตใจอ่ะ นี่บรรยากาศของการผ่าตัดจริงๆหลับหมดแล้วหลับปุ๋ยเลยแล้วก็มีทีมคัดกรองก่อนว่าวางยาโกนขนแล้วก็ทีมผ่าบุคลากรทุกคนแบบตั้งใจทำมากอ่ะเหมือนอยู่ในห้องแลบเลยอ่ะ หมาจรพวกเนี้ยคือเกิดมาด้วยการที่แบบติดสัตว์หรืออะไรเงี้ยก็จะไม่มีใครมาดูแลเรื่องนี้แต่อันเนี้ยประชากรของหมาจรจะลดลงเพราะว่าถ้าเยอะไปก็สงสารเนาะเดี๋ยวรถชนบ้างไม่มีอาหารกินบ้างแล้วก็มีโรคพิษสุนัขบ้าทั้งเนี้ยขนาดหมาเป็นขี้เรื้อนอ่ะคุณหมอก็จะดูแลให้นะก็ติดต่อทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาจองคิวเพื่อความชัวร์จะได้รับการทำหมันแน่นอนโหเป็นโครงการที่ดีจริงมาเห็นกระตายอยากรู้ว่าทำจริง